เอาละก็สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับ เกม Counter Strike Global Offensive เออเออ วันนี้จะมาทำอะไร มาดูกันนะครับอีอี นี่ก็คือผมจะมาสอนย่อยของอ่ะหรือหรือเทรดนั่นแหละเอ้ยไม่เทรดดิ ย่อยของอ่ะเออ เนี่ยผมซื้อไว้เรียบร้อยหนึ่งหนึ่งเซตแล้วครับ ซื้อไว้เรียบร้อย อ่าเนี่ยครับใบสัญญาการค้ากดเปิดใบสัญญาแล้ว แล้วมันจะบอกว่า exclusive อะไรเนี่ยสิบ item อะไรอะไรก็คือแปลก็คือนะครับ ก็คือแบบว่าเอาสิบ item มาแลก มาแลกของหนึ่ง หนึ่งอัน แต่เก็บมากกว่านั้นแต่ต้องเป็น ของกล่องเดียวกันนะครับ นี่ก็คือกดนี่เลย เลือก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  ใส่เข้าไป ใส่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 ยัดยัดเข้าไป ยัดมัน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 โอเค ถ้าเราใส่สิบถ้าเราใส่สิบครบนะครับ มันจะมันจะมีขึ้นว่ามันล้าง item ดำเนินการ ผมลองกดล้าง item นะครับ ถ้าสมมติเรากดอย่างเงี้ยปุ๊บ ดำเนินการไม่ได้ ถ้าสมมติเราใส่ไปนะครับ ใส่ไป ใส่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 เข้าไป แล้วก็ใส่นี้นะครับ ก็ดำเนินการได้นะครับ เพราะมันเป็นกล่องคล้ายๆกันนะครับ เออแต่ผมไม่ครับ อันนี้มันแพง ผมก็จะกดดำเนินการครับ นี่นะครับเซ็นเซ็นรายชื่อนะครับ ว่าเราจะเซ็นอะไรผมเซ็นว่านี่ M A N I T ต้องมี dot ด้วยนะครับ M เขียนดีๆเออ ก็วาดรูปนี้ครับ ในรอยรูป รูปประจำการ ต้องมีข้างๆนะครับ โอเค แล้วเราก็ไม่รู้นะครับมันมันให้เซ็นเลยก็เซ็นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดตรงนี้ไว้ เราจะมาลุ้นกัน มันมีโอกาสได้ของอีก อีกแบบเรียกว่าอะไรวะ อีกขั้นหนึ่งนะครับ ถ้าทำอย่างนี้น่าจะ ถ้าได้ของดีน่าจะคุ้มกว่านะครับ
心は進化するよもっとも
ระบายเลย วาดวาดกัน อันนี้ของเด็กนะครับอีอี ต้องมีนี่ด้วย โอเคไปต้น YouTube ครับ นี่นะครับ พอเราเขียนเช็คชื่อที่นี่นะครับ เราก็อะไรเขียนเขียนอะไรก็ได้ครับ ตรงใบสัญญามันก็ขึ้นว่า นี่นะครับ คุณเอา item อะไรมาแลกมาแล้ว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  แล้วมันครบสิบอันนะครับ แล้วปุ๊บแล้วมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมเซ็นเซอร์ไว้ ดื้อดื้อ ฟาร์มาร์ What the fuck bitch ไอ้มึงครับ ดูนะครับไอ้บนตลาดชุมชนได้เท่าไหร่ ลงทุนไปสี่สิบบาท เฮ้ย สี่สิบห้าบาทนะครับ ขายได้เท่าไหร่ ขายได้ยี่สิบเอ็ดบาท ไม่คุ้มเลยนะครับ โอเค